อืมมาค่ะพี่น้องค่ะวันนี้สาวเดือนทำข้าวปุ้นน้ำยาปลาป่นเนาะนี่แหละจ้ะปลาที่ป่นไว้แล้วก็มันราดนี่นะจ๊ะน้ำเยอะๆอย่างนี้เลยน้ำปลาร้าเยอะๆอย่างเงี้ยจ้ะแล้วก็ป่นปลาใส่ค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะสาวเดือนจ้ะมาพบมาพ้อกันคือเก่าค่ะพี่น้องจ๋าวันนี้พามากินในบ้านจ้ะพี่น้องเมื่อวานนี่ก็ครึมๆวันนี้เบิ่งทรงฝนตกค่ะพี่น้องค่ะเออลมบัดนี้ลมอย่างว่าทึ่งถือมาวันนี้สาวเดือนได้ขนมจีนน้ำยาปลาป่นเมนูแซ่บกินแล้วก็คิดฮอดแม่ค่ะพี่น้องเพิ่นมักพาเฮ็ดกินแซ่บจ้ะเมนูแบบนี้แซ่บนะจ๊ะขอบอกให้นะจ๊ะอืมผู้ใดบ่แซ่บก็อย่าจ้ะข่อยแซ่บ <laughs> แม่นบ่จ้ะมาเด้อบัดที่นี่ขาดบ่ได้ยาอีหยังล่ะพี่น้องบัดนี้เพิ่นว่าถ้าได้เซาเป็นสร้างสิว่าซั่นบ่เด้อจ้ะเด้อ <laughs> สร้างหลายจ้ะมาจ้ะจวดสร้างหลายเลยจ้ะอืม อืมอ่าถั่วงอกค่ะผักซีข่อยก็เริ่มเหลืองแล้วพี่น้องซีหอมและดีถั่วถั่วงอกค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็สลัดผัดคอสมาบัดพี่น้องวันนี้ใช้ส้อมใช้ซ้อนบู๊เฮ็ดเป็นติวดีๆเป็นจับพุ่นน่ะ <laughs> อยากทายตลกวันนี้ใส่เสื้อสวยสีชมพูหวานเดียว <laughs> มาได้จ้ะบัดนี้ข้าตาเว้าข้าตาเว้าอยู่หั่นล่ะสาวเดือนเฝ้ากินแหม่ข่อยอยากน้ำเจ้าเตติเนาะมาเด้อมาเด้อขนมจีนน้ำยาปลาป่นกินแล้วคิดฮอดอีแม่ค่ะพี่น้องเอ้ยแม่ข่อยเพิ่นพาเฮ็ดกินจ้ะพี่น้องจ้ะอืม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 ดีดน้อยตาอืมถั่วงอกไม่แนะนำกินดิบนะจ๊ะอย่าเลียนแบบไปเลยอืมความมักอืมความมักความชอบความสุขจ้ะอืม สุกแล้วแล้วบ่แซ่บมันก็แล้วแต่คนมักอืม เมนูจากหลังป่นปลาก็จะเป็นเมนูนี้ อืม บ่มีเม็ดกระถิน เม็ดกระถินยอดกระถิน แซ่บคักกัน อืมดีน้องตาเอาละ อันตรายค่ะ เส้นยาวดีจ้ะ อืม ซัว อะไรดีดคนลืมข้าว เหี่ยว แต่ก็แซ่บ อืม ผักก็หลายแซ่บเนาะ ขนมจีน อืม แซ่บอะไรเบอร์นี้ ดูหนังตาคนเด้อ ฝนสิตก ครึ้ม เมื่อวานก็ตก หน่อยหนึ่ง ตกยามมื้อแลง ไปรับลูกแล้ว มื้ออื่นก็สิไปทำงานเด้พี่น้อง บอสก็โทรตามไปทำงาน มื้ออื่น แซ่บอืม อืม ไอ้ก๋วยเตี๋ยวเนาะ ถั่วงอก อืม เฮ็ดอาหารไทยให้ผัวเขากินสองมื้อแล้ว เราต้องหัดกินคือว่าจ้ะ เราเลือกกินได้พี่น้องบาง บางเที่ยเราเฮ็ดให้กินเราก็บ่มัก เราเป็นพ่อครัวเก่าแหม เนาะ บ่ถูกปากก็บ่อยากเฮ็ดให้กินเนาะ ว่าขนมปังเป็นอาหารหลักเขาเจ้าเด้อจ้ะเด้อ เจ้าบ่เบื่อหรอกจ้ะ อืม ก้างปลาบ่ฮะ อืม อืมเดี๋ยวเนาะ จิ้มเหงือกก่อนจ้ะ เหงือกแล้วมาด่าปากคอ ยังบุจิ้มเหงือกจบ เขาบ่แม่ง ข้อยบ่แล้วพริกผงใส่ ข้อยบ่มัก บ่มักข้าวปุ้นใส่พริกผง กินก็กินน้ำพริกดิบไปโลดค่ะพริกดิบลูกโดดนี่ค่ะ มัก เราเดินหมายถึงว่าข้าวปุ้นน้ำยานะจ๊ะ แบบนี้ ตะกร้อยตะเซ้าใส่อยู่ แบบนี้มันจะหอมพริกสดค่ะ แต่คนมักเนาะ เผ็ดเลย เผ็ดพอดีกินจ้ะ มันสิแซ่บลงโตของมันเองเลยอีหลีจ้ะเผ็ดหลายกินบ่ได้ ทรมานท้องพร้อม โอ้ยหาแบบว่า พริกหน่วยจั่งซี้กับเอา มักเผ็ดเนาะ ก็เป็นคนแบบนั้นจ้ะ ใส่เกินปริมาณก็บ่แซ่บ เผ็ดนะ เผ็ดป่นนี่ล่ะ คนที่กินเผ็ดหลายๆข้อยยอมพระเจ้าเก่ง เนาะ ตำบักหุ่งซอยซาวหน่วยพะนั่น บ่เกิน <laughs> เผ็ด เผ็ดแล้วสิตัวลำไส้ค่ะ <laughs> เวลา กินแล้ว กินก็แซ่บจ้ะ เอาแต่นั้นลำไส้แล้ว ลำไส้ขาดลำไส้ทะลุไปเนาะ กินทุกมื้อ มันก็บ่ค่อยเผ็ดจ้ะบักพริก ต้องกินทุกวัน มันตัดหญ้าพร้อมจ้ะมา อพาร์ตเมนต์ข่อย ก็ไปถ่ายคลิปเขาเจ้าตัดหญ้า ยังดัง ความเลือไปแล้ว กระเด็นกระดอนมันจะเฮี้ยนข่อย คำนี้ไปแล้วจ้ะคลิปยาว ข่อยจะกินเบิดละ เอาละพี่น้องจ๋าสาวเดือนขออนุญาตกินเล็มให้เบิดค่ะพี่น้องค่ะถ้ากินเล็มไปก็คลิปยาวเนาะพี่น้องเนาะอืม หมดแน่นอนจากความแซ่บ บ่ถิ่มบ่โถเด้อจ้ะพี่น้องเออคนอดคนอยากก็มีหลายจ้ะเฮากินก็กินให้เบิดจ้ะพี่น้อง <laughs> อิหยังก็ได้เสียดายยามเจ้าของ จนค่ะไม่มีอยู่มีกิน สภาพเจ้าของค่ะคิดสภาพเจ้าของนะคะ เอาล่ะพี่น้องจ๋ามาคลิปนี้ของสาวเดือนสาวเดือนก็ฝากกดไลค์กดแชร์ทางสาวเดือนไกลบ้านสาวเดือนคำตาสวดสาวเดือนชาแนลฝากกดติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้ด้วยจ้ะเด้อพอกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแฮงมีความสุขกันสู่ทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ